สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่าน หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
พลิกชะตาฟ้ากำหนดอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อดวงดาวขยับเขยื้อนวาสนา กับคำพยากรณ์เจาะลึกจากปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์ไทย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการถอดรหัสฟ้า อ่านคำพยากรณ์ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ วงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นสะเทือนทุกอนูของจักรราศี วันนี้เราจะมาเจาะลึกผ่านมุมมองของอาจารย์พินโยคงเจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ผู้ที่จะมาเปิดม่านความลับของดวงดาว ทั้งการโคจรของดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวแห่งปัญญา ดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าแห่งโชคลาภที่มาพร้อมความเหนื่อยยาก และที่ขาดไม่ได้คือ ราหู เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาค้นทรัพย์และทับลัคนาในหลายราศี หากคุณอยากรู้ว่าชะตาชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์จนได้เป็นอธิบดี หรือจะต้องระวังการใช้จ่ายจนตัวปลิว และใครกันที่มีเกณฑ์จะได้พบเนื้อคู่ในรอบ สิบแปด ปี บทวิเคราะห์นี้คือลายแทงที่คุณต้องฟังให้จบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การดูดวง แต่คือการเตรียมพร้อมรับมือกับวาระแห่งจิต และเวลาดาวที่จะกำหนดอนาคตของคุณอย่างแท้จริง จากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น สู่ลายเส้นบนแผ่นดวงที่ลิขิตวิถีชีวิตมนุษย์ อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ ได้เน้นย้ำเสมอว่า โหราศาสตร์คือศาสตร์แห่งกาลเวลา และเวลาดาวนี่เองที่มีอิทธิพลเหนือสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ดวงดาวใหญ่ๆ ทำมุมที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนการจัดสำรับใหม่ของโชคชะตา ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับว่า ชีวิตเราเหมือนการเดินทางในทะเลกว้าง และดวงดาวคือเข็มทิศ การที่เราได้รับรู้คำพยากรณ์ล่วงหน้า ไม่ใช่เพื่อให้เรางมงายหรือตกใจกลัว แต่เพื่อให้เรารู้เท่า รู้ทัน รู้กัน และรู้แก้ เพื่อให้เราสามารถย่นย่อเส้นทางสู่ความสำเร็จ และหลีกเลี่ยงภยันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ ภาษาดวงดาวในปีนี้มีความสลับซับซ้อน ทั้งเรื่องของเกียรติยศ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่พุ่งทะยานในบางราศี และเรื่องของสุขภาพที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในบางช่วงเดือน ความลึกซึ้งของคำทำนายครั้งนี้ จะพาคุณไปสัมผัสถึงรากฐานของอดีตที่ส่งผลต่อปัจจุบัน และปัจจุบันที่จะกลายเป็นรากฐานของอนาคตอันยาวไกล วันนี้ผมจะค่อยๆบรรยายและวิเคราะห์ไปทีละราศี เริ่มตั้งแต่ชาวพิจิกผู้ลึกลับ ไปจนถึงชาวมีนผู้ที่ต้องใช้ความเพียรเป็นที่ตั้ง เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างกระจ่างชัดที่สุด ราวกับได้นั่งฟังการอ่านแผนที่ชีวิตจากริมหน้าต่างแห่งกาลเวลา เราจะเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยดวงชะตาของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมครับ ชาวพิจิกเปรียบเสมือนแมงป่องผู้มีความอดทนสูง ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ อาจารย์พินโยท่านให้คำเตือนที่สำคัญมากว่า ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ได้โคจรเข้าไปอยู่ในมรณภพ สิ่งนี้หมายถึงอะไรในทางโหราศาสตร์ มรณะไม่ได้หมายถึงความตายเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันหมายถึงภาระหน้าที่ที่คุณต้องเข้าไปดูแลเอาใจใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ การเงิน และปุตตะ บริวาร การที่ไปอยู่ในมรณภพจึงเตือนให้คุณต้องรอบคอบเรื่องทรัพย์สิน และการดูแลคนใต้บังคับบัญชาให้ดีครับ แต่ช้าก่อนครับ ความตื่นตั้นมันอยู่ที่ช่วงหลังเดือนพฤษภาคมไปจนถึงตุลาคม เมื่อดาวพฤหัสบดีเคลื่อนเข้าสู่ภพสุภะซึ่งแปลว่าความสำเร็จและความดีงาม ช่วงนี้แหละครับ คือนาทีทองของชาวพิจิก เกียรติยศ ชื่อเสียง และตำแหน่งที่รอคอยจะมาถึงมือคุณอย่างแน่นอน และที่พีคที่สุดคือช่วงปลายปี เมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนกัมมะ หรือเรือนการงาน ใครที่ตกงานจะได้งาน ใครที่มีงานอยู่แล้วจะมีการเลื่อนขั้นระดับบิ๊กๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอธิบดี ปลัดกระทรวง หรือถ้าเป็นเอกชนก็อาจพุ่งเป้าไปที่ตำแหน่ง เอ็ม ดี เลยทีเดียว เรื่องการเงินก็พลอยดีตามไปด้วยครับ เพราะเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลบวกอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม เรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ทิ้งไม่ได้ โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคม ขอให้ชาวพิจิกบันทึกลงในไดอารี่ไว้เลยครับ ว่าต้องดูแลตัวเองให้ดี อย่าปล่อยปละละเลยอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆครับ ข้ามมาที่ชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบห้า ยานยาคมกันบ้างครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณ คือปีแห่งการสมาคม และการใช้จ่ายอย่างแท้จริง อาจารย์พินโยพยากรณ์ไว้ว่า ราหูจะสถิตอยู่ในภพที่สาม ทำให้คุณมีการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงมากมาย แต่จุดที่ต้องระวังคือช่วงปลายปี เมื่อราหูย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งในทางโหรเรียกว่า ราหูค้นทรัพย์ คำนี้ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัว และมันก็น่ากลัวจริงๆครับ ถ้าคุณไม่ระวัง เพราะราหูจะกัดกินในส่วนที่มันอยู่ เมื่อมันอยู่ในเรือนการเงิน มันจะทำให้คุณมีเหตุให้ต้องควักกระเป๋าอยู่ตลอดเวลา ทั้งความจำเป็น ความจำใจ และความอยากได้ส่วนตัว คุณจึงต้องมีสติในการใช้เงินอย่างมาก อย่ามือเต๋อหรือสุรุ่ยสุร่าย แต่ในความวุ่นวายก็ยังมีแสงสว่าง เพราะในช่วงต้นปี คุณมีโอกาสได้พบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความรู้และประสบการณ์สูง สว วัยสูงวัยใจเกินร้อย ซึ่งจะให้ความเมตตาและลดตัวลงมาคบหาด้วย สำหรับเรื่องความรัก ชาวธนูเสน่ห์แรงมากในช่วงต้นปี มีคนให้ความสนใจเยอะ แต่พอเข้าช่วงกลางปีต้องกลับมาดูแลสุขภาพ เพราะดาวประจำตัวเข้าภพมรณะ ก่อนที่ปลายปีจะเข้าสู่ความสงบสุข ได้ศึกษาธรรมะ ปรัชญา หรือบางท่านอาจจะมีจิตศรัทธาอยากบวชเพื่อขัดเกลาจิตใจเลยทีเดียว มาถึงจุดเปลี่ยนที่โลดโผนที่สุดกับชาวราศีมังกร สิบห้า มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ราศีแห่งการกระทำและความมุ่งมั่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ราหูเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามามีบทบาทอย่างมาก ในช่วงต้นถึงกลางปี ราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระ การเงิน แม้จะทำให้มีเงินทองสมบูรณ์ แต่ขึ้นชื่อว่าราหูเมื่อได้มากก็มักจะจ่ายมากตามไปด้วย แต่จุดพีคที่สุดคือช่วงปลายปี เมื่อราหูโคจรมาทับราศีเกิดในตำแหน่งมหาจักร ตามตำรากล่าวว่า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นี่คือดวงชะตาที่ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนัก ชีวิตจะมีความผาดโผน มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและยิ่งใหญ่ แต่ความพยายามนั้นจะนำมาซึ่งยศศักดิ์ที่น่าเกรงขาม ในเรื่องของหัวใจ ชาวมังกรมีข่าวดีครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเล็งราศีเกิด ส่งผลให้คนโสดจะได้พบเนื้อคู่ คนมีคู่จะรักกันมากขึ้น หรืออาจจะได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว สำหรับในแง่ธุรกิจ คุณมีโอกาสได้หุ้นส่วนหรือคู่สัญญาใหม่ที่ทรงพลัง แม้แต่คนที่เคยห่างเหินกันไป ก็มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจและดีกันได้ในช่วงนี้ ต่อกันที่ชาวราศีกุม สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม ปีนี้คือปีพิเศษของคุณในรอบ สิบแปด ปีเลยทีเดียวครับ เพราะราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรมาทับราศีเกิดในตำแหน่งเกษตราธิบดี ส่งผลให้เงินทองไหลมาเทมา มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง แต่ในความโชคดีนั้นมีบททดสอบสำคัญ คือเรื่องสุขภาพ เนื่องจากที่ผ่านมาคุณมักจะห่วงงาน ห่วงเงิน ห่วงคนรอบข้าง จนลืมห่วงตัวเอง เมื่อราหูมาทับครั้งนี้ มันคือสัญญาณเตือนให้กลับมาดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองเสียที นอกจากนี้ ดาวมฤตยูยังส่งผลต่อเรื่องที่อยู่อาศัยทำให้มีเกณฑ์การปรับปรุง ซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนและยานพาหนะ ในด้านการงาน ชาวกุมมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยม และที่น่าสนใจคือ ช่วงปลายปี ดาวพฤหัสบดีจะเล็งราศีเกิดทำให้มีโชคดีต่อเนื่องยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องคู่ครองและหุ้นส่วน อาจารย์พินโยแนะนำว่า หากใครจะหาหุ้นส่วนทำธุรกิจ ชาวราศีกุมและราศีสิงห์เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันอย่างดี ในฐานะปัตตนิ หรือคู่สัญญาที่จะนำพาความรุ่งเรืองมาให้ มาถึงจุดเปลี่ยนที่โลดโผนที่สุดกับชาวราศีมีน สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คุณคือดาวเด่นในสายตาของสังคมครับ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัว อยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เป็นที่เชื่อถือและนับหน้าถือตา อาจารย์พินโยถึงกับบอกว่า ใครที่คิดจะสมัครสสหรือเข้าสู่งานการเมือง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก เพราะผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาและเรียกใช้งาน แต่สิ่งที่ชาวมีนต้องเตรียมใจไว้คือ ความเหนื่อยครับ เพราะดาวเสาร์จะโคจรมาทับราศีเกิด งานจะหนักขึ้น รับผิดชอบเยอะขึ้น แต่ขอให้ยิ้มสู้ไว้นะครับ เพราะดาวเสาร์ครั้งนี้มาจากเรือนลาภะ ความเหนื่อยยากจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่คุ้มค่าเสมอ นอกจากการงานแล้ว คุณยังมีโอกาสได้พบปะกับคนแปลกๆ หรือคนที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ นักวิทยาศาสตร์ ต่างชาติ หรือแม้แต่โหรที่มีจิตวิญญาณหยั่งรู้ ซึ่งจะเข้ามาสร้างสีสันและความรู้ใหม่ๆให้กับชีวิต สรุปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในราศีใด สิ่งที่อาจารย์พินโยพงษ์เจริญเน้นย้ำเป็นหัวใจสำคัญคือ การแก้ดวงที่ตัวเรา แม้ดาวบนท้องฟ้าเราจะไปเปลี่ยนมันไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนพฤติกรรมและจิตใจเราได้ หากราหูทำให้เกิดความลุ่มหลงมัวเมา โมหจริต วิธีแก้คือต้องใช้ดาวพฤหัสหรือพุทธิจริต คือการรู้เห็นตามความเป็นจริง มีเหตุมีผล การสวดมนต์ไหว้พระ โดยเฉพาะรัตนสูตร จะช่วยให้เรามีสติ ไม่เห็นช้างเท่าหมู หรือไม่ตัดสินใจผิดพลาด การไปทำบุญ อาบน้ำมนต์ หรือมูเตลูต่างๆ เป็นเครื่องช่วยทางจิตใจที่ดี แต่ต้องควบคู่ไปกับการรักษาศีลห้า และอยู่ในทำนองคลองธรรมด้วยครับ